ของกินเต็มไปหมด
ก็เป็นประจำ
ทุกคนก็คือเมื่อกี้เราสั่งสิ่งสิ่งนี้ไป
ก็ใน list ไงเราเจอใน list ทำโควิด
เท่าไหร่นะ
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เราอยู่ที่เขาใหญ่ เราก็จะเดินไปออกกำลังกาย เดินเข้าที่ไหนนะทีเนี้ยพันเดินมาเรื่อยๆ เฮ้ย เราต้องเดินเข้าตรง ล็อบบี้ แก้พระอาทิตย์ขึ้นแบบ สวยมากอะ ซึ่งฉันตื่นมาตอนหกโมงครึ่งฉันเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เรากำลังกายเสร็จแล้วนะคะทุกคน เธอวิวข้างนอกอะ Guess what, darling? ฉันเปลี่ยนชุดแล้ว so I'm gonna show you guys. และเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลุคกัน ซึ่งวันนี้พันคิดว่าพันอยากใส่วิกเพราะอะไรเป็นสาวผมยาวแบบ blonde girl let's go <laughs> เราก็จะพาทุกคนดู do the makeup with me PUNCHIE เองนะจ๊ะ พันลงแบบพวกกันดงกันแดดอะไรพวกนี้เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็เลย ว้าว เราก็จะต้องลงสีส้มใต้ตาเพราะว่า คือเราตรงนั้นนอนเร็วนะ แต่ว่าทำไมได้ตาดำอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เราจะต้องลง corrector สีแบบสีส้ม เพราะว่ามันจะได้แบบง่ายขึ้นกับคอนซีลเลอร์นะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะ ยอมรับว่ากินน้ำตาลเยอะ ก็เลยสิวขึ้น เราจะใช้สีเขียวโปะเบาๆ ก็ได้อยู่ ได้ไหมไม่รู้ สรุปไม่ได้ พันจะมาพูด recap ถึงปีที่ผ่านมาด้วยแล้วกัน พันรู้สึกว่าแบบเจออะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ หมายถึงว่า ได้ไปที่ใหม่ๆ ได้ไปสถานที่นู้นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าได้เจอคนใหม่แบบเยอะมากๆ คือพันรู้สึกว่าแบบพันได้เจอตัวเองเวอร์ชั่นที่ down มากๆ แล้วในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราแบบเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงขึ้นเหมือนกัน นี่แหละคือรสชาติชีวิตของการเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แล้วพันยอมรับว่าแบบช่วงไหนที่เรามีความสุขกับชีวิตจริงมากๆอ่ะ พันจะค่อนข้างหายไปจากโซเชียลนิดนึง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรากำลัง enjoy moment ที่อยู่ตรงหน้าของเรา นี่พันไม่รู้ว่าพันพูดรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าฉันกำลังโฟกัสกับการแบบแต่งหน้าอยู่ แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะจับใจความสำคัญที่พันอยากพูดให้ทุกคนฟังได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะข้ามไป session ของการใส่วิกเลยใน สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยเหมือนเป็นคนละคนเลยอะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ เราจะไปฟาร์ม เจอกันที่ฟาร์มนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่แล้วนะคะคุณพ่อก็ขับรถให้ เสมอต้นเสมอปลายซึ่งเอาวิกออกก่อนเพราะว่าแน่นหัว ก็เลยเอาวิกออกก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่ตอนที่อยู่ใกล้ๆคาเฟ่หน้าผ่องมาก <laughs> เย้ตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วแล้วก็อยู่กับน้องสาวแท้ๆคลานออกมาหิวมากๆหิวปะ นิดหน่อย นะตื่นเต้นอะใส่วิกครั้งแรกหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าใส่วิกที่แบบว่ามาเที่ยวอะไม่ได้แบบถ่ายรูปอะเออ ก็คือเราเห็นรถสีแดงๆคุณแม่บอกคุณแม่จะลากให้ น่าไปตรงนั้น มาตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อท็อปกันค่ะ
อะไรนะ
ท็อปกัน
พบกัน
เออ นั่งดีๆนั่งดีๆ เออ พร้อมยังพร้อม
พร้อมแล้ว
นั่งหลังตรงยืดตัวขึ้น
ปึ๊บ เก่งนะท้อง
ไป เป็นไงคะครั้งแรก
เฮ้ยหนูเคยขี่ม้าแล้วหมายถึงว่า
ใช่ไหม
หมายถึงแบบเคยนั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนคะ
หัวหิน
ตัวตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวตัวเท่านี้แหละ
ไม่ใช่
หรอ
ม้าที่หัวหินนะคะ ตัวเขาจะเล็กกว่านี้
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกม้านอกนะคะม้า
อ๋อ
ม้าพ่อนอกแม่นอกแล้วมาเกิดเมืองไทยอย่างเงี้ย แม่เขาชื่อท็อปเทเบิล
ท็อปเทปอุ้ยชื่อเก๋มากท็อปเทเบิล
แม่เขานะชื่อท็อปเทเบิลพ่อเขาชื่ออังเปา
เอาไม่ใช่จีนเหรออ่างเปาอ่ะ
ไม่รู้สิ
<laughs> คุณรู้จักเพลงวงโฟอีฟหรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้
จริงเหรอ
อ้าว
เขามาแรงอยู่นะโฟอีฟอ่ะ
ไม่รู้
เผื่อลงไปเปิดเพลงมันเป็นมันเป็นแบบวงใหม่กำลังอยู่ในกระแส
เหรอ
โฟอีฟลงไปลอง search ดู
ของใครร้องล่ะ
โฟอีฟมีเจ็ดคนเป็นวงผู้หญิงค่ะ
โอ้ยไม่เอาหรอก
อุ้ยลองดูเผื่อลุงติดใจเพลงเพลงแบบ ทุกคนพันเปลี่ยนชุดแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มากิน
มันไม่ได้ปิดฝา
ชาบู
แค่ทำให้มันเยอะ
กับที่บ้าน อุ้ย นี่คุณ แม่เขินกล้องเขินทำไมก็ไม่รู้ ก็คือเมื่อกี้เอาของเข้าที่พักนะคะ แล้วก็แปลงโฉมเรียบร้อย เนี่ยเดี๋ยวพวกเธอก็ไปแซวว่าแบบเป็นสุดหล่อ รู้อยู่แล้ว ของกินเต็มไปหมด แล้วคือพันเป็นคนที่กินเลอะแบบ เลอะอะเป็นกิน
ช็อกโกแลตไปติดแก้ม
เออช็อกโกแลตติดแก้มเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูหนึ่งสองสามปิ้ง คือแกฉันงงมากความสามารถพิเศษของพันคือกินให้เลอะ เมื่อเช้ากินวิปครีมเปิดคิ้ว มาดูกันดีกว่าว่า vlog นี้จะมีกี่นาที แล้วคนดูจะรู้เรื่องอะไรบ้าง ว่าหมายถึงแบบพันวาบวาบวาบเพราะบางทีก็ลืมถ่ายเหนื่อย Good morning my beautiful sunshine วันนี้นะคะไปออกกำลังกายมาแล้วแป๊บหนึ่งออกกำลังกายมาสิบนาทีแล้วก็กำลังจะไปกินข้าวเช้ากับที่บ้านนะคะ วันนี้เราก็เปลี่ยนโรงแรมแล้วซึ่งจะมาดูกันว่ามีข้าวอะไรน่าทานบ้างนอกจากเรา ออมเล็ตชีสแฮมโอ้ยเสียงอร่อยมากตอนนี้นะคะเราแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังจะไปฟาร์มโชคชัยเราจะไปถ่ายรูปกับน้องแกะด้วยลุคนี้แต่ว่ายังไม่ finish look นะคะเราจะมี prop อีกนิดนึงอืมแสงสวยมาก เย้ถึงฟาร์มโชคชัยแล้วนะจ๊ะคือพันเคยมาตอนเด็กๆอะ <laughs> ป้อง ไม่พอนะจ๊ะกับลุควันนี้ ปึ้ง แต่งหน้าทำไมถามแค่นี้แหละแต่งหน้าทำไมเห็นแค่ปาก ป้ามาแล้วป้ามาป้ามาไต่สวน
โอ้ยมันจะวิ่งมาชน
หมดแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ยได้ด้วย เจ็บจัง เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปเสร็จแล้วคือไม่คือถ่ายวิดีโอมันน้อยมากเพราะว่าเราโฟกัสกับการถ่ายรูปอยู่แล้วก็มาแวะอึมมิวอร่อยมากกับอีที่เคี้ยวๆอร่อยมากอร่อยมากทุกคนคือวันนี้ที่ ไปสวนใช่ป่ะแต่ฉันก็ลืมถ่าย vlog ไปเลยเพราะว่าฉันถ่ายรูปฉันถ่ายรูปประมาณล้านรูปก็เลยไม่ได้แบบถ่ายวิดีโอมาเลยก็คือไปเลี้ยงแกะมาแล้วก็ฉันก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดม้าลายเอาให้วัวงงถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็ฉันยิงปืนด้วยฉันเพิ่งรู้ว่าการยิงปืนสนุกมากฉันจะกลับไปลองแบบยิงธนูงงวะบอกยิงปืนสนุกแต่จะกลับไปลองยิงธนูหมายถึงว่าแบบการที่แบบมีเป้าอะไรแล้วยิงไปอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากสำหรับฉันนะรู้สึกว่าเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วเรามาร์กหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนอนแล้วเพราะฉะนั้นเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันพักผ่อนของจริงเป็นวันที่ฉันจะอยู่แต่ในโรงแรม ดูที่ตาหายไปแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่พรุ่งนี้เรากลับ แต่ว่ามาไร่สตรอเบอรี่ข้างโรงแรมนะจ๊ะฉันซื้อไวน์สตรอเบอรี่สินค้าจากไทยโอท็อป I love แล้วก็ซื้อไดฟุกุ คือเมื่อเช้ากินข้าวเช้าใช่ปะตื่นมาวิ่งก็คือไม่ได้ถ่าย vlog เพราะว่าตอนเช้าแบบ ยอมรับว่าขี้เกียจ คือตอนแรกจะมาเก็บสตรอเบอรี่แต่ว่ามันเหมือนมันหมดรอบไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วเมื่อกี้ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่า เมื่อกี้เห็นอยู่หนึ่งลูก จากทั้งสวนอะ เห็นอยู่หนึ่งลูกเล็ก
นั่นไง
ๆ ไหนไผ่
นี่ซ้ายมาอีกนิดนึง เออเอาลงมาตรงมือ
เจอยัง เมื่อกี้เราไปเก็บสตรอเบอรี่มานะจ๊ะ นี่แก้มแดงเลยอะเพราะว่าร้อนแดดร้อนมาก เวลาคนแซวในแอป X อะไรเงี้ยว่าแบบพันเคยหนาวบ้างไหมอะอยากตอบว่า ฉันพูดคำว่าหนาวในชีวิตแบบครั้งได้เลย นี่ อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่ พายเก็บ พันไม่ได้เก็บ พายเก็บสตรอเบอรี่เยอะมาก แต่พันน่ะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทค แต่ว่าพันเพิ่งค้นพบว่าตัวเองอะชอบกินสตรอเบอรี่แบบเปรี้ยว เพราะว่าลองเอาไปล้างแบบขาวๆแล้วแบบ เฮ้ยเปรี้ยวจริง เราชอบอร่อย ชอบกว่าสตรอเบอรี่หวาน มีแต่คนบอกว่าแบบชอบดูเรากินข้าว ไม่เห็นมีใครแบบอยากนั่งดูเรากินข้าวตรงข้ามกับเราบ้างเลย วัน fansign ที่เราแบบมีแฟนคลับบอกหนูเยอะมากว่า อุ้ยเราชอบดูคลิปพัดกินข้าวมากคิดในใจไม่มีใครอยากมานั่งดูเรากินข้าวตรงข้ามตัวเป็นๆบ้างหรอ ทุกคนพันไปด้วยมาเสร็จแล้วแล้วพันซื้อดินน้ำมันมา แล้วก็ซื้อสี ซื้อสีน้ำตาลมาด้วย หรือเราจะทำเป็นช็อกโกแลตมิ้นท์วันนี้หนูจะมาปั้นช็อกโกแลตมิ้นท์ให้กิน คือที่หนูซื้อมา เพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบหนูอะไม่ได้เล่นอะไรเด็กๆมานานแล้วอะช็อกโกแลตมิ้นท์ป้าช็อกโกแลตมิ้นท์หมดจบแค่นี้แหละ ทุกคนก็คือเมื่อกี้เราสั่งสิ่งสิ่งนี้ไป
ก็ในลิฟต์ไงเราเจอในลิฟต์ ทำโควิด
เท่าไหร่นะ
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าหรอ
ใช่
ฉันเพิ่งรู้ว่าเนื้อทามาฮอกเมื่อกี้มันหนึ่งจุดห้ากิโลอะ ชิ้นเดียว ใช่ปะฉันคิดเหมือนกันว่าเราวิตกเองเพราะว่าเราว่ายน้ำมาด้วยมันแล้วก็เมื่อกี้พันถามนะคะว่าพิซซ่านี้คืออะไรเขาบอกว่าอร่อยมากแต่วันนี้หมดนะคะ จบ จบ ทุกคนฉันเปลี่ยนชุดแล้วดูอาหารนี่จ้ะเฟรนช์ฟรายกินไปแล้วอร่อยมาก
จะถูกยิงตายไง ไม่มีตายจริงๆแล้วมันไม่กลัวกันไง จำได้ป่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากสลัดเหลือแต่ซาก
นะ
ว้ายเลิศมากๆ ว้า
แต่แต่อันนี้ไม่รู้นะว่ามันมีกระดูกเท่าไหร่นะ
ใช่ แล้วก็กระดูกด้วยหนึ่งจุดห้ากิโล
น้องพันแต่มามา
แต่เป็นไฟรายแบบอร่อยมากอะ
ทำไมเขามีซอสมาให้บานเตเลย
ว้าว เดี๋ยวจะมีซอสนะคะ มันก็ไม่ได้กินไม่หมดหรอกกินหมดเถอะ
อ๋อ
นอนไอ้ที่หนักก็คือ
ไหนพาย
เป็นนี้
ที่หนักคือนี่
นั่นแหละ
น่ากินมาก
อันนั้นมันยังกินได้นะ
อ่ะ
ห้องเนี่ยอะไรหนังเอาเถอะ ครั้งหนึ่ง ถึงว่า อันของเขา
อืมอร่อย